ครับผม มาพบกันอีกแล้วครับ จากที่ห่างหายไปนานนานเกือบ ครึ่งปีเนาะกับ MotorcycleCHAMP นะครับ วันนี้ผมมี รถใหม่นะครับ เป็นรถที่ใช้เอาไว้ใช้ทำงานนะครับผม นั่นก็คือนี่ครับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ทำไมถึงเลือกตัวนี้ตัวนี้นะครับ เพราะ ผมเลือกตัวนี้ที่ที่รูปทรงก่อนเลย คือมันได้มากมันเท่นะครับ มันเท่อะดูดิ นะ อ่า นี่แหละ ผมว่ามันเป็นรถ automatic ที่แบบ สามารถลุยได้ ขับทำงานทุกวันได้ ขับได้ทุก หลายเส้นทางอะนะครับผม ผมเลยเลือกตัวนี้ ผมรู้สึกว่าโดนใจมาก แล้วอีกอย่างคือผมก็ชอบ ตัวรุ่นพี่มันมากเลย ตัว เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนั้นนะสวยเลยเหมาะ นะครับ ดูครับดูครับ เอ เรือนไมล์นี่แบบ เหมือนรุ่นพี่เลย มีสอง สองชั้นเหมือนกัน ชั้นบนชั้นล่างนะครับ อืม นะครับ ตัวที่ ผมซื้อนี่เป็นตัวแบบพร้อมชุดแต่งนะครับ ราคาจะอัพกว่าตัวแบบตัวเดิมๆธรรมดาจะอัพขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสามหมื่นได้นะครับผม ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนี่แหละนะครับ แพงกว่าขึ้นมานะครับ ก็ของแต่งก็จะมี ประมาณนี้ครับ มีชิวหน้า การ์ดแฮนด์ ก้านเบรกนะครับ ฝาครอบนะครับ แล้วก็นี่ ช่างไฟหน้าครับ ตัวครอบไฟหน้ากระชังนะครับ อ่า แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ ครอบปั๊มนะครับผม แล้วก็มีกระเป๋าท้ายกับแหลกท้ายนะครับ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่เป็นรุ่นที่ตกแต่งนะครับ เป็นของแต่งของ H ทู ซี นะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ นะครับ นี่ไม่รู้ว่าใครเห็นบ้างครับเนี่ย H ทู ซี นะครับผม เป็นของแต่งตรงรุ่นนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เรือนไมล์นะครับรถคันนี้แบบบอกเลยว่าใหม่สุดๆครับเพิ่งได้รถมาเมื่อวานนี้ครับ ดูครับนี่เรือนไมล์เห็นเปล่าใส่สะท้อน นี่นะครับ ได้มาเมื่อวานวิ่งได้หกสิบกิโล นะครับผมวิ่งวันนี้วิ่งไปกับทำงานมานะครับ น้ำมันเติมไปครึ่งถัง เติมเมื่อเช้าครึ่งถังก็จะเหลือครึ่งถังเลย นะครับก็ไม่บอกอะไรมากก็บอก ค่าไฟแบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับ วันเวลาเนาะ ความเร็ว อันนี้บอกอัตราการ สิ้นเปลืองนะครับที่แบบเราขี่ความเร็วนี้มันจะขึ้นไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรและอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็บอกปริมาณของน้ำมันที่เหลือนะครับ จอด้านล่างนี่ก็จะเป็นระบบไฟแจ้งเตือนต่างๆครับเช่น เอ บี เอส อย่างเงี้ยถ้าแบบไฟพวกไฟลงไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวครับ นะครับไฟเลี้ยว ของฝั่งครับพวกอุณหภูมิน้ำไฟสูงไฟต่ำอะไรเงี้ยครับนะครับ อ่า ครับผม เอ ดี วี คันนี้ก็มาพร้อมกับเนี่ยไฟหน้าเนาะสวยอะไฟหน้า แอล อี ดี อะ พร้อมไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี นะครับ คือแบบสวยงามมาก ไฟสีขาวนะครับ นี่ แล้วก็ไฟท้ายก็ แอล อี ดี นะครับผม นี่ครับรูปทรงตัว X คือแบบสวยโดนใจเลย นะครับ อืม ครับผม โช้คนะครับโช้คก็มาพร้อมกับโช โชว่านะครับ โชว่าเป็นซับแทงนะครับผมสองข้างเลย ผมว่า รถ เอ ดี วี เนี่ยเป็นรถที่ขับขี่ในเมืองคล่องแคล่วพอสมควรเลยนะ คือแบบว่ามุดซ้ายมุดขวาแทรกรถแทรกอะไรเนี่ยผมว่าโอเคเลย กับ เอ ดี วี คันนี้นะครับ ถึงพูดถึงช่วงช่วงล่างช่วงล่างผมว่า อาจโช้คเดิมๆเงี้ยโช้คหน้านี่ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่แข็งไปไม่นุ่มไปถือว่าแบบอยู่ระดับกลางๆนะครับไม่สะเทือนมาก แต่ผมว่าโช้คหลังเนี่ยออกจะสะเทือนนิดนึง แข็งไปอีกนิดนึงนะครับ ผมว่าถ้าให้มันอ่อนกว่านี้น่าจะโอเคน่าจะนิ่มกว่านี้นะครับ โดยรวมแล้วช่วงล่างถือว่าโอเคครับ พอรับได้ใช้ขี่ในชีวิตประจำวัน ได้ได้ครับเจ้า เอ ดี วี คันนี้ครับที่ผมลองขับขี่มาวันเนี้ยไปทำงานวันนี้วันแรกเลยที่เอามันไปทำงานนะครับผม ผมรู้สึกว่าช่วง ต้นๆนะครับ ความเร็วช่วงต้นๆ แรงจะไม่ค่อยจุดจ๊าดเหมือน พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แต่มันจะไปจุดจ๊าดช่วงประมาณ เจ็ดสิบ ขึ้นนะครับ เจ็ดสิบ ขึ้น แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเนี่ย มันเริ่มมีบิดติดมือนะครับ แต่ช่วงช่วงต่ำกว่านั้นอ่ะ มันจะไม่ค่อยติดมือสักเท่าไหร่นะครับผม มันจะมีตื้อๆบ้างนะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็โอ แต่สำหรับคนที่แบบเอาไปใช้งานหรืออะไรเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคอยู่ อยู่นะ มันก็พอรับได้นะครับ แค่ไปใช้งานขับทำงานทุกวันอะไรเงี้ย ก็พอรับได้ครับ พอถึงรอบปลายๆแล้วมันก็มานะ มันมาแบบไหลๆเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้มาแบบขึ้นเร็วจ๋าอะไรเลย อะไรอะไรนะ ผมว่าการกินน้ำมันหรือการบริโภคน้ำมันของรถคันนี้นะครับ เมื่อเช้าผมเติมไปหนึ่งร้อยบาท ขีดอยู่ประมาณเกินครึ่งถังมาขีดหนึ่ง พอวันนี้วิ่งไปประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบกิโลนิดหน่อยนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ เมื่อก่อนมันขึ้นมา ตอนนี้อยู่ครึ่งถังนะครับ เมื่อก่อนมันขึ้นมาอีกขีดหนึ่งนะครับ ตอนตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้ามันขึ้นมาอีก อีกหนึ่งขีดนะครับ วันเนี้ยวิ่งไปประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสี่โลนี่แหละนะครับ เลยน้ำมันลดมาแค่ขีดเดียวนะครับ วิ่งห้าสิบกิโลลดน้ำมันลดมาแค่ขีดเดียว ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ ก็การบริโภคน้ำมันของมันก็มาว่า สี่สิบเจ็ด อะไร สี่สิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเหรอ นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปแบบเติมน้ำมันวัดคำนวณคำนวณอะไรนะครับ นะครับผม เวลาแบบไปวัดเติมน้ำมันมาลบบวกลบคูณหารนะครับ ครั้งหน้าค่อยว่า ค่อยว่ากันอีกทีครับ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้นะครับ วันนี้ก็มีแค่เนี้ยเนาะ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆครับ อธิบายเรื่องของตรงของแต่งหรือราคาอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำอีกทีนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้ว แล้วก็กันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับครับผม เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะลองแบบทดสอบนะครับว่า ถ้าเราหยุดคาเนินแล้วขึ้นเนินไปเนี่ย บิด บิดขึ้นเนินไปอ่ะ มันจะมีอัตราเร่งที่ตอบสนองทันใจหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาเนินก่อนนะครับ เริ่มจากศูนย์ครับ หนึ่ง สอง มีแรงไหม เฮ้ย เฮ้ยมีแรงเว้ยได้ได้ได้ ถือว่ามีกำลังเหลือเฟือนะครับผม ในการแบบหยุดคาเนินแล้วแบบเราบิดขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะทดสอบใหม่อีกรอบนะครับ ตอนนี้เราลงครับมาดู engine brake กัน นี่ผมปล่อยนะครับพอไหลไหลแตะเบรกช่วยนิดนึง อ่าเฮ้ยโอเคเลยมี engine brake เล็กน้อยแต่ก็ใช้ได้ดีกว่าไม่มีเลย ก็ถือว่าโอเคครับเราก็เบรกช่วย นะเรามาอยู่ดูเนินตรงนี้ครับ เรามาอยู่สักตรงนี้เดี๋ยวอะ อ่าเรามาอยู่สักตรงนี้ดีกว่า นะครับเรามาอยู่กันครับศูนย์นะครับ แล้วเราจะบิดขึ้นกันนะว่ามันจะมีแรงส่งขึ้นพอไหมเวลาหยุดคาเนินครับผมครับหนึ่งสองสาม ไหลเล็กน้อย อ่า โอเคมีแรงครับมีแรง อืมถือว่ามีแรงครับ โอเคนะผมว่า เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ ถือว่ามีแรงมีแรงที่เราเราออกจาก ออกออกตัวจากเนินได้อยู่นะครับ ถือว่ามีแรงครับ